มันสิมีบ่มื้อนั้นมีหลายหลายแต่บ่ได้เอาแว่นตามาค่ะ แต่มื้อนี้ก็จักสิมีบ่นะคะ มีบ่มีก็ได้แล้วล่ะค่ะสามดอก โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันเลยค่ะ
นี่เป็นเห็ดหยังน้อนี่เนาะ เพิ่นมาหลีอยู่นี่ โอ้เห็ดทาน ฝนบ่ตกค่ะ มันก็สิแห้งๆแน่เนาะ อ่ะ น่าจะอีกดอกหนึ่งโอ้ แมงเจาะเพิ่น เห็ดชนิดนี้เพิ่นสิกลืนกับใบไม้นะคะก็สิมองบ่ค่อยเห็นปานใด ถ้าบ่เห็นท้องเพิ่นหรือบ่เคลียร์พ้อหรือบ่เตะถิ่มหรือบ่เหยียบถิ่มนะคะ อันนี้ก็ตาม หยังน้อนี่ อืม เห็ดกระปูค่ะ เอาไปก้อย บื้อ ผู้มาก่อนก็บ่มาเอาเราไปแน่เนาะ อุ้ยตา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 ย เฒ่าเสย หาเบิ่งดู ได้บ่ เอาได้อยู่ตัวนี้ โอ้แม่งกินข้างๆแต่ว่าข้างนี้ยังดีอยู่ โอ้ยเพิ่นแซ่บพอดีเนาะ อ่ะโอเคค่ะ เอาไปเบิ่ง กำปูอีกดอกค่ะ โอ้ยอยากได้เด้จะไปก้อยกินเสานี่ แต่มันบ่ค่อยมี โอ้ยเนาะ อย่าสิปล่อยให้กันเฒ่าคือแบบ เพิ่นก็คือใบไม้เนาะคนก็บ่ค่อยเห็นถ้าเพิ่นบ่แตกผู้อยู่สีขาวข้อยก็บ่เห็นคือกัน ไปหาต่อไปจ้ะ แนวคนเห็นบ่ค่อยเห็นโอ้ยพี่น้องเอ้ยดอกแหม โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งขอใจเบิ่งดอกนี่ เบิ่งเด้อพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ทุกคน ว้าวโอ้ยนี่อีกดอกนึง นี่แหม นี่เห็นบ่คะ เนี่ย พอเวอร์อยู่นี่ นี่นี่นี่ โอ้ยเห็ดบ่นี่ ตาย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 แล้วเว้ย โธ่หน้าคอยละโอ้ยทุกคนเอ้ย นี่ ดอกนี่แหม นี่แหม โอ้ย พะโล้เห็ด ตายคนบ่เห็นอุ้ยตื้อตื้อ เจ้าเบิ่งเด้อ เจ้าเบิ่งเห็ดดอกนี่ โอ้ยแหม แข็งอยู่ใดแต่บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่มันสิเฒ่าบ่ฮอดเนื้อมันสิมุนอาญะบ่ โอ้ยตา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 ยอย่าเบิ่งเด้อกับหน้าข่อย โอ้ บ่แม่นพ่อปานกันเต็มกะตาอาญะเลยบาดนี่ โอ้มาอีกดอกนึง แล้ว โอ้ สามดอกค่ะบ่แม่นดอกที่สี่สิได้เมื่อบ่คะมันเต็มกะตาแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ย ขอเห็ดลังเลซะ <laughs> กลางทางก็บ่มีคนเห็นเราเนาะ โอ้สามดอกเด้นี่ โอ้มีดอกดีอยู่ตัวนี้ นี่อันหนึงดอกเทา นี่ นี่เอาไว้เสือเพิ่น บ่เอาคัดเอาซะเด้ นี่ อันนี้ อันนี้ดอก โอ้ดอกนุ่มอุ้ยอันนี้ก็ดอกนุ่ม โอ้ยสองดอกติดกันโอ้ย นี่ไว้เสือได้ดอกเดียว เอาละ ไปหาต่อไป ชีวิตเฒ่าๆก็ มูเจ้าใส่ข่อยหาต่อบ่คะ โอ้ยเนาะ ข่อยคือหมาแต่เห็ดประเภทนี่แท้เนาะกับเบิ่งติล่ะ โอ้ย อุ้ยเหลือ เหลือ เฒ่าเฒ่าบ่แม่นธรรมดานะ เฒ่าเฒ่า <laughs> โอ้ยเมื่อเมื่อเมื่อพ่อพ่อพ่อ เฉพาะเห็ดทานก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะ อันนี้กินบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว นะคะ อันนี้มาบอกซื่อๆนะคะ คงสิปิดคลิปไว้แต่แค่นี้นะคะ ถ้า คงสิเป็นดอกสุดท้ายนะคะ สิได้ออกจากป่าแล้วค่ะ หมานแต่อันเห็ดถ่านกับเห็ดเถาเนาะ กะเวลาเขาขอเบิ่งกะตาตะกร้ามันอยากอายเขานะคะ อืมบ่เอามากะ เลือตูนเพิ่นให้เห็นแล้วแหมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังกำลังใจให้กับอันคนทำคลิปในเด้อค่ะ ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ พร้อมกับช่อง YouTube อีกนะคะ เดี๋ยวจะมารายงานอีก ครั้งหนึ่งนะคะ เวลาที่มันออกตอนนี้ก็คือเห็ดน่าสิวายแล้วนะคะ มาสำรวจป่านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ